Vlog นี้เราก็ยังอยู่ในกรุงเทพ เมืองที่มีชีวิตชีวาและพลังอันสดใส หนึ่งในเมืองที่มีความสะดวกสบายและสารพัดของอร่อย Vlog นี้ทำมาเพื่อสายคอนเทนต์ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ สายเดินห้างและชอบกินของจุกจิก และสำหรับคนที่ต้องการไอเดียสำหรับของฝากเล็กๆน้อยๆแต่มีความสวยและ unique มาตากแอร์ดับร้อน เที่ยวชมชิม หามุมสวยๆถ่ายรูปเพื่อโพสต์ลงโซเชียลมีเดียในช้อปปิ้งมอลล์ที่เก๋และชิคที่สุดในพศนี้ที่ One Bangkok
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ One Bangkok นะคะ ก็เป็น shopping mall เปิดใหม่ที่ไม่ได้เปิดใหม่แล้วล่ะ ถ้า vlog นี้ออกไปนะคะ เป็น shopping mall เก๋ๆสำหรับคนเก๋ๆนะคะ เวลาที่เราอยู่กรุงเทพนะคะ เราก็จะแบบว่าตะลอนไปเรื่อย หาอะไรกิน หาอะไรทาน หาอะไร cool ๆหาที่ cool ๆถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ หรือถ่ายคอนเทนต์ให้เพื่อนๆดูนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนไปชมข้างใน shopping mall ว่าเขามีอะไรเจ๋งๆ มีอะไรที่น่าทานบ้าง มีช็อปอะไรสวยๆ มีช็อปอะไรที่น่าถ่ายรูป มีมุมไหนที่น่าสนใจสำหรับสายคอนเทนต์ถ่ายรูปถ่ายวิดีโออย่างเรานะคะ ก็ตามมาค่ะ เริ่มตั้งแต่มุมแรกเลยก็คือมุมหน้าน้ำพุนี่นะคะ และอีกที่หนึ่งนะคะ ก็อยู่ก็อยู่ที่ between ตึก Palace แล้วก็ The STOREYS นะ ก็เราก็เดินลงมานะคะ ก็จะเจอทางนี้เลย คล้ายๆรังผึ้งอะทุกคน อันนี้จะเป็นอันนี้จะเป็น เอ็ม อาร์ ที นะคะ เราก็เดินทางสามารถเดินทางมา เอ็ม อาร์ ที ได้ก็จะเชื่อมต่อกับ One Bangkok แต่อันเนี้ยเป็นสถานที่ถ่ายรูปที่น่าสนใจสำหรับเรา เนี่ยเก๋ไหมล่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งมุมนะคะ ที่เราคิดว่าน่าสนใจดีอะสำหรับมาถ่ายรูปคูลๆเก๋ๆนะ แต่เราอาจจะแต่งตัวไม่เข้ากับธีมเท่าไหร่นะคะ สำหรับ One Bangkok นะคะ ก็จะ connect กับสถานีสวนลุมพินีนะคะ เป็น เอ็ม อาร์ ที นะ มันก็มีความสะดวกสบายนะคะ ถ้าทุกคนอยากจะมาลองถ่ายรูปถ่ายคอนเทนต์เหมือนเราก็มาได้เลยสะดวกสบาย พอเข้ามาจาก เอ็ม อาร์ ที ลุมพินีนะคะ เราก็จะเห็นร้านของฝากของกระจุ้งกระจิ้งอะไรอย่างนี้ แล้วก็ร้านอันนี้ค่ะ ร้านชา เราคิดว่าหลายคนนะชอบนะ โกอิเตะ เราก็ชอบแต่ตอนนี้ลดความอ้วนนะจ๊ะ ก็นี่ร้านเสื้อผ้าร้านอะไรมากมาย มีทั้งของกินคาเฟ่ ก็ ก็เป็นก็เป็นเหมือนคล้ายๆ shopping mall ทั่วไป แต่ก็มีความแตกต่าง เพราะว่าเขามีมุมแบบ art นิดนึงอะสำหรับ artist อะไรอย่างนี้ นี่จะจะมิสุโคชิก็จะเป็น department store ของญี่ปุ่น แต่อยู่ที่ไทยจ้า และนี่นะจ๊ะ ร้านขนมปังที่คนไทยชอบมาก มีในสาขา บี ที เอส อะไรอย่างนี้ด้วยนะ ก็คือยามาซากิ ซึ่งขนมปังนี้เราเคยลองตั้งแต่เด็กๆแล้วอะแต่เราคิดว่าเรากินขนมปังไม่เก่งนะจ๊ะ เรากินขนมปังไม่เก่งเพราะว่ามันอิ่มอะมันทำให้แน่นเกิน แล้วเราอยากกินอะไรมากกว่านี้พอกินขนมปังทีไรนะ ก็คือแบบว่าโอ้พอแล้วอะแบบท้องไม่ไหวสำหรับของหวานอย่างอื่น หรือว่าขนมอย่างอื่นที่เราอยากกิน เราก็เลยไม่ค่อยทานขนมปังเท่าไหร่นะจ๊ะโซนซีฟู้ดจ้าก็เป็นโซนแช่แข็งอย่างนี้เลยนะจ๊ะ พูดผิดพูดถูก มีมันปูด้วยอะว้าวมาก โซนซูชิก็จะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ ดูซูชิเขาก็ทำสดใหม่ทุกวันเลยนะ แล้วก็ราคาไม่ได้แพงอะไรมากนะคะสำหรับชิ้นใหญ่สามชิ้นนี้ สวยอ่ะ ดูเราคิดว่าอาหารญี่ปุ่นอะเป็นอาหารที่น่าถ่ายรูปอะมันเป็นศิลปะอะดูดิ สีสันสวยงามโอ้ยอยากจะจกไข่ปลาแซลมอนกินมากเลย สวยมาก เนี่ยดูสิ ทั้งหมดนี่สามร้อยบาท นี่ ได้มาอย่างนี้เลยค่ะ ใครเป็นสายแซลมอนนะจ๊ะน้องม่อนอุ้ยเราชอบไข่ปลาแซลมอนมาก นี่ สดสดใหม่ๆ เหมือนอยู่เจแปน เยอะแยะมากมาย ทุกคน เพลินดีนะ แบบมาดูอ่ะ แบบว่าเราเราอิ่มอยู่นะ แต่เราก็อยากกินอ่ะ แล้วคิดว่ามาเดินเล่นมาชมของอะไรอย่างเงี้ย ก็เพลินดีนะ หรือว่าเราแก่แล้ว เพราะว่าบางคนบอกว่าคนแก่ถ้าเดินในซูเปอร์มาร์เก็ตก็จะเพลินใช่ไหมหรือว่าเราแก่ก็ไม่รู้ แล้วนี่ดูสิ แซลมอนสดๆ ใหม่ๆ จ้า หรือปลาฮามาจิก็น่าน่ากิน เราชอบปลาฮามาจิเหมือนกัน แล้วดูดิทูน่าก็แบบว่าสดๆเลยอะทุกคน เนื้อเด้งๆ และทุกคนก็น่าจะทราบดีนะคะว่า มอส Burger ก็มาจากประเทศญี่ปุ่นใช่ไหม เดี๋ยวเราจะมาลองอันนี้เลยนะคะ เมนูอันนี้เบอร์เกอร์ แต่เราจะเลือกเป็นเนื้อนะ แล้วก็เป็น salted caramel soft serve นะ มาลองดูกันว่าจะรสชาติเป็นยังไง ที่จริงอ่ะตากล้องอ่ะเป็น big fan of burger นะคะ ถ้าเป็นเบอร์เกอร์ที่ดีอ่ะเขาก็จะชอบมากเลย แล้วก็หนึ่งในเบอร์เกอร์ที่ตากล้องอ่ะชอบก็คือ Mos Burger นะคะ แต่เราจะมาลองเมนูใหม่ของเขานะ เป็นเบอร์เกอร์เนื้อ สวัสดีค่ะ ขอเป็นเบอร์เกอร์เนื้ออย่างที่โบชัวค่ะใช่ค่ะแล้ว
เป็นโปรโมชั่นนะคะ ทานนี้รับราคา
เอ่อทานนี่ค่ะ แล้วก็ขอ salted caramel ที่หนึ่งค่ะ
เป็นเบอร์เกอร์เนื้อธรรมดาหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ เบอร์เกอร์เราต้องรอ เจ็ด นาทีนะคะ และเราก็ได้ salted caramel soft serve มากลิ่นหอมอะหอมแบบว่าหอมคาราเมลมากเลยอะมาจ้ามาลองกัน อืมอืมแบบว่าหวานหวานเค็มๆอ่ะ อืม เพราะว่ามันก็ salted caramel ใช่ไหมอืม อร่อยนะ อร่อยอ่ะ อืม คาราเมลที่แบบไม่หวาน แต่มีแบบว่าตัดตัดเค็มมันทำให้กลมกล่อม ดีดีเบอร์เกอร์มาละจ้า นี่นะจ๊ะ เป็นอย่างนี้เลย นี่เป็นเบอร์เกอร์เนื้อนะ เราสั่งมามาลองกันเลย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ขนมปังนิ่มๆดีนะ แบบว่าฟูๆ นิ่มๆอ่ะ คล้ายๆแพนเค้กเลย แต่เราต้องเราเป็นคนซุ่มซ่ามนะคะ เราต้องหาอะไรลองโอเคมา อืม อืม ขนมปังจะแบบว่ามี texture นิ่มๆกรอบๆอ่ะ อืม เนื้อก็จะนิ่มๆนะจ๊ะอืมอืม อร่อยนะหกสิบเก้าบาททุกคน อืม อืม เนื้อดีขนมปังดี ขนมปังไม่หนักจนเกินไปอ่ะมีความนิ่มๆกรอบๆอืม ดีเลย และตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นสามนะคะ ก็ยังมีของกินเยอะแยะมากมาย ดูดิเขาแบบว่ามีความเป็นธรรมชาตินะ มีความประดับประดาด้วยใบไม้ แต่ก็เป็นใบไม้ที่ไม่ได้เป็นใบไม้จริงนะคะ แต่ก็ทำให้สวยอะ่ะ มันรู้สึกว่าเป็นของจริงนะ แต่แบบว่าถ้าเป็นของจริงอ่ะ มันก็ต้องร่วงโรยใช่ไหม เขาก็เลยต้องเอาของปลอมมานะคะ แต่มันแต่มันทำให้ดูร่มรื่นนะ ดูไม่เหมือน shopping mall ทั่วไปอ่ะ ก็นี่นะคะ มี Nice to meet you ด้วย ก็สำหรับสายเนื้อย่างสายปูดองนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะหามุมถ่ายรูปสวยๆนะคะ เขาบอกว่าชั้นสามอ่ะ มีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะเหมือนกัน และ outside area นะคะ ก็จะมีที่ที่ถ่ายรูปด้วย เป็นถ่ายรูปมุมเหมือนมุมของวิว เหมือนมุมวิวกรุงเทพอะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะมีมุมไหนดีบ้าง แต่มุมนี้ก็โอเคนะ สวยดี แล้วก็นี่นะ เหมือนอยู่ในญี่ปุ่นปะเนี่ยถ่ายรูปอันนี้ก่อน เหมือนอยู่ในญี่ปุ่นเลย เป็นมุมญี่ปุ่นยี่ใจอ่ะทุกคนเหมือนอยู่ในร้านสะดวกซื้อของประเทศญี่ปุ่นนะนะ น่ารักดิ และมุมนี้ก็น่าสนใจนะคะ เหมือนแบบว่า background อ่ะก็จะเป็นวิวกรุงเทพแล้วก็จะมีต้นไม้ร่มรื่นนิดนึงอ่ะก็เป็นวิวที่น่าสนใจเป็นมุมที่น่าสนใจสำหรับการมาถ่ายรูปนะ ก็ดูสิได้วิวกรุงเทพด้วยมีต้นไม้เป็นเฟรมก็ดีนะ และอีกหนึ่งวิวนะคะก็เป็นวิวกรุงเทพเหมือนกันแต่อันนี้ก็จะแบบว่าเป็นโล่งๆไม่มีต้นไม้ใดๆนะคะก็เป็นวิวตึกต่างๆนะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าถ่ายรูปแล้วและคนก็มาถ่ายรูปกันนะคะในเวลาพระอาทิตย์ตกดินน่ะรูปก็จะสวยเหมือนกันนะเพราะว่าพระอาทิตย์ตกดินก็จะอยู่ตรงนู้นแต่อันนี้อาจจะ change ไปนิดนึงก็นี่ไงค่ะอันนี้พระอาทิตย์จะอยู่ตรงนี้แล้วก็นี่ตกดินมาสีสันมันก็จะ turn nice ขึ้นนะ อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจนะคะก็เป็น feel แบบว่าดอกไม้นิดนึงอ่ะเป็น feel floral นะถ้าใครมีแบบว่า flower dress อะไรอย่างเงี้ยก็จะ สูตรกับที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูหามุมถ่ายรูปดีกว่า ว้าย เก๋อะเก๋ไหม แต่เราขึ้นไปไม่ได้นะเราว่าเราขึ้นไปไปไม่ได้แต่เขาไม่ได้มีป้ายห้ามนะว่าห้ามนั่งแต่เราไม่นั่งดีกว่าดูดิเขาถักแบบว่าโครเช่อย่างเงี้ยด้วยอ่ะ น่ารักดีนะ ดูดิมีถักมีอย่างเงี้ยแล้วก็เขียนแบบว่าเป็น art อะไรอย่างเงี้ย อืมถ้าใครชอบแนวนี้นะคะเขาเรียกว่าแนวอะไร abstract อะไรอย่างเงี้ยก็มาได้ แล้วนี่เดี๋ยวอีกมุมถ่ายรูปเราเพิ่งเห็น นี่จ้ะ มันคูลดีนะ มันสวยดีนะ สำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการของฝากที่กำลังจะไปต่างประเทศจะไปเยี่ยมเพื่อนนะคะและต้องการของฝากที่แสดงถึงความเป็นไทยก็มาที่ร้านสารพัดไทยได้นะคะมีของฝากเยอะมากเลยนี่มาเริ่มกันที่อันนี้ อันนี้ก็เป็นแบบว่าสเปรย์แอลกอฮอล์อ่ะ รูปหนุมานน่ารักไหม อุ้ย rice milk อันนี้เป็นนมข้าว ขอ ขอลอง หุยหอมนะ หอมนะจ๊ะ หอมแล้วก็สะอาด อืม อันเนี้ยก็น่าสนนะ ต่างชาติจะต้องชอบมาก แล้วก็ยาดมนะจ๊ะ ยาดมก็คือแบบว่าไทยจ๋าเลยนะ ดู <laughs> อืม ดี นี่จะเป็นแบบว่าหัวหนุมาน หัวหนุมาน หัวยักษ์ หัว เขาเรียกว่าอะไรอะตัวจำไม่ได้ละ ตัวอะไรทศกัณฐ์อืม นี่นะจ๊ะ มีเยอะแยะมากมายของฝากที่แสดงถึงความเป็นไทย อันเนี้ยเราคิดว่าถือว่าเป็นร้านที่น่าสนใจนะ แต่อันเนี้ยไม่ใช่ไทยแหละ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูของไทยๆกันนะจ๊ะ ก็นี่เลยถ้าหรือว่านักท่องเที่ยวต่างชาติอะ บางทีนักท่องเที่ยวต่างชาติเขาก็จะมานี่นะคะ เพื่อหาของที่แสดงถึงความเป็นไทยว่าเออฉันมา visit Thailand แล้วอย่างนี้ ก็มีทั้ง art toy ทั้งอะไรต่างๆ มีนะ มีหุ่น มีหุ่นโขนด้วย เนี่ย เป็น magnet ติดแปลว่าเป็นที่ติดตู้เย็นอะสวยดีนะ อืมทำไมตู้เย็นบ้านเราไม่มีที่ติดตู้เย็นอย่างนี้บ้าง สวยมาก อุ๊ย อย่าเพิ่ง เราขออนุญาตนะคะ มีที่ที่สำหรับถ่ายรูป ตอกโชคดี ถ้าใครที่จะมาห้าง One Bangkok นะคะ มาที่นี่ได้ร้านสารพัดไทย เราแนะนำอย่างมากมากที่สุด คล้ายๆแบบว่าไทยซอฟต์พาวเวอร์อะแบบว่าโชว์ของไทยโชว์เนี่ย ดูดิ <laughs> มีน้ำหวานอย่างเงี้ย แล้วก็ดูดิ มีแมวกวักด้วยแมวกวักก็จะเป็นของญี่ปุ่นใช่ไหม แต่เขาก็แบบเอามาประดับอะมันก็เข้ากันดีนะ เข้ากับอันเนี้ย เราคิดว่าอันเนี้ยก็เป็นที่ที่ cool สำหรับถ่ายรูป แต่อย่าลืมซื้อของฝากไปด้วยนะจ๊ะ ของฝากแนะนำให้ซื้อยาดมหรือไม่ก็สเปรย์แอลกอฮอล์นะ ดีมาก
สำหรับชั้น ห้า ก็จะมีโรงภาพยนตร์ และถัดจากโรงภาพยนตร์จะมีนิทรรศการเก๋ๆมากมาย แต่วันที่เรามาเขาปิด renovate จ้า เขาก็จะมีนิทรรศการใหม่ๆเรื่อยๆนะคะ อย่างนิทรรศการล่าสุดก่อนที่เขาจะปิด renovate เป็นนิทรรศการรูปถ่าย ซึ่งเราสามารถถ่ายรูปตัวเองในตู้สติกเกอร์ และนำภาพของเรามาฉายในโปรเจคเตอร์ห้องแบบนี้คือเก๋มากทุกคน ซึ่งเราก็พลาดจ้าเสียดายอ่ะ ใครที่อยากรู้ว่าเดือนไหนจะมีนิทรรศการเก๋ๆแบบนี้อีกก็เช็คได้ในเว็บไซต์ One Bangkok และเขาก็จะมี food court ด้วยนะคะ แหล่งรวมร้านอาหารราคาย่อมเยาลงมาหน่อย แต่รสชาติอร่อยและคุณภาพดี เป็นแหล่งรวมร้านเด็ดเจ้าดัง ราคาของบางร้านก็จะเทียบเท่ากับร้าน street food หรือร้านที่เป็น original ของร้านนั้นเลย และเราอยู่กรุงเทพเราก็ต้องลองผัดกะเพราสิจ้าจะรออะไร ร้านเด็ดกะเพรานะคะ ก็จะมีหลายสาขามากมาย อยู่ในหลายๆ shopping mall เราสั่งเป็นกะเพราเนื้อสับหน้าตาคือใช้ได้เลยเป็นกะเพราที่ถูกต้อง รสชาติคือเด็ดสมชื่อ ถึงพริกถึงขิง authentic มาก เราสั่งแบบขอเผ็ดๆเขาก็จัดให้แบบเผ็ดๆจริง จบไปแล้วนะคะสำหรับ Vlog One Bangkok Shopping mall เก๋ๆสำหรับคนเก๋ๆผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอให้ทุกคน enjoy และมีความสุขกับทุกๆ vlog ที่เราทำช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา และ vlog ต่อไปของเราจะเป็นอะไรโปรดติดตามชมนะจ๊ะ